ไหนมา ไปไหนมา
หาย
ได้ไหม
ได้มั่งมากกว่า
ปลาอะไรครับ
หมอลุก
ปลาดุกไง โอ้นี่นะไม่ค่อยได้อ่ะ <laughs> ขายกี่เซนนี่ครับ
5 เซนครึ่ง
ในนาเรื่องไงนี่
เป็นนาหมาหญ้ามูทั้งปีกูขายทุกวัน
อ๋อตะกูไปซัก
กูไปเลือกที่ยาออกไอ้
นี่นะ
เออ
เรือไง
เออ
อ๋อครับ โหปลาดุกเยอะใช่ไหม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ รวมถึงนานานักตกปลากันด้วยครับผม วันนี้ก็ช่วงเช้าๆอีกแล้วครับ 6:30 จะครึ่งแล้วครับผม วันนี้ตะปองพามาตกปลาหน้าดิน นะครับ หมายเดิมครับ หมายบึงล้มนะครับ ก็ แต่ก็วันที่ 11 ครั้งสุดท้ายก็จนวันนี้วันที่ 19 แล้วครับ ก็เพิ่งจะมีโอกาสมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ห่างหายกันไปเลยครับผม ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ มีธุระไปโน่นไปนี่ ทำภารกิจอย่างอื่นบ้างนะครับผม วันนี้ตะปองก็ ไม่ได้ทำเหยื่อเองนะครับ ใช้ของค่าย ลำระเบิดนะครับผม ก็ เอามาตกปลา หน้าดิน3ชุดนี่ เดี๋ยวจะผสมนะครับ มีเวลาจนถึงแค่2 โมงนิดๆนะครับผมเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใช้ มะควิดนะครับผมสูตรซอง ของคู่กันเขาเลยนะครับ วันนี้ตะปองก็มี เปลี่ยนแปลงตะขอเบ็ดนะครับผม เปลี่ยนแปลงตะขอเบ็ดมาใช้ของ อันนี้ครับผม เดี๋ยว หยิบให้ดูนะครับ ไม่รู้เอาซองมาหรือไม่เอานี่ไง นี่ครับยาโมโตะอิซุมานะครับผม ตะปองใช้เบอร์7ครับ โอเคครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจะ ได้งัดหรือไม่นะครับเช้านี้ ก็วันนี้ตะปองก็เอานี่ครับ น้ำมักขนุนกล้วยนะครับที่ทำไว้เอามาผสม เหยื่อตกปลากันด้วยครับผม โอเคละครับผมเนี่ยละ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะปองกันด้วยนะครับกับการ ทำคลิปนะครับผมช่วงนี้ก็ห่างหายไปนาน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ขออนุญาตเตรียมตัวแป๊บ โอเคครับผมตอนนี้โมง 35ครับ ปั่นเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้2ตะขอนะครับแล้วก็ห้อย1ตะขอแปะ1ตะขอนะครับผมท่านผู้ชม อิซุมาเบอร์7กับเหยื่อลำระเบิดจะมีผลงานให้ได้รับชมหรือไม่นะครับไปรับชมกันครับผมไปลุ้นกันครับ ลุยครับผมนานได้มาครับท่านผู้ชม โอเคครับผมตอนนี้ก็ลงเหยื่อเซตไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมจะรอลุ้นกันครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ เซตอุปกรณ์ชิงหลิวเซตไปที่เรียบร้อยนะครับ โมง 45 นาทีครับผม ก็ หน้าดินมีมากระตุกไปทีเดียวนะครับอันกลาง วันนี้ไม่ได้ใส่กระดิ่งกระพวนนะครับ เพราะว่าเวลาวัด <laughs> มันระแวงครับผมก็เลย สะเก็ดปลายคันเอาแล้วกันนะครับ ยังไงได้ ระวังรอหน้าดินแล้วก็ มาลุ้น ชิงหลิวไปด้วยนะครับผม ก็เมื่อ วันที่17นะครับวันนี้วันที่19ก็มีฝนตก ก็รุนแรงอยู่นะครับเพราะว่า น้ำห้วยออกนะครับที่อ่าง เขาไป เอาปลาสร้อยปลาตะเพียนกันนะครับปลามันขึ้นส่วนเข้าห้วยนะครับ โอ้ได้เยอะครับผม แต่ปองไม่มีอุปกรณ์ไปเอาแต่เขานะครับ ระวังนี้ ลุยครับผมชิงหลิวไม้แรก เข้าไปตอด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 กันนะครับ <laughs> ได้กันเยอะครับผมเป็นร้อยๆโลครับ ปลาขึ้นมากมาย อ๋อก็ ฟังข้างหลังเรานี่เขามาลงตะข่ายในนากันนะครับโอ้โห ปลาดุกครับผม รุ่นข้อมือข้อมือครับ ยังเยอะครับผมลง3เจ้า4เจ้านะครับ บางคนเขาก็ใช้เรือนะครับปิงมันเยอะครับท่านผู้ชม น้ำไม่รู้ว่าแค่ไหนนะครับน่าจะ เกือบเอวแล้วมั้ง เขาลงตะข่ายโอ้โหได้เยอะครับผม ปลาดุกปลาตะเพียนโอ้โหตะปองติดใจปลาดุกเขาเลย <laughs> อยากมาหาปักเบ็ดนะครับผม แต่เวลามันไม่มีครับ อุ้ยอะไรวะ อุ้ย กำลังนั่งจ้องทุ่นหลิวนะครับผม ไม่รู้ปลาอะไรอยู่มุมนะ มุมบึงนะครับ โอ้ ดังมากครับผม ก็ ยังไม่มีอะไรมากินเลยนะครับตอนนี้จะ1 โมงแล้ว ก็เปลี่ยนเหยื่อหน้าดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ1 โมงนิดๆโอเคมาลุ้น ตกชิงหลิวเราต่อครับผมยังไม่มีปลาอะไรเข้ามากินเลยนะครับโอ้โห หางหมายไป7 วัน <laughs> 7-8 วันเลยนะครับ จะไง รอลุ้นกันครับจะมีผลงานหรือไม่ อันกลางครับผม มีกินทิ้งสายแล้วครับ หน้าดิน โมง30 กว่านาที โอ้โหยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย ก็มีแต่ปลาล่าเนื้อนะครับขึ้นอยู่ระยะไกลๆตรงนี้ ก็ข้างๆนะครับ ซ้ายขวานะครับปลาล่าเนื้อขึ้นกันบ่อยมาก ปลากินพืชยังไม่เจอนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ กินกระตุกสายเบาๆนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ตัวได้แต้มไปฝากนาได้รับชมหรือไม่นะครับผม โอ้โห ทิ้งหมายไปนานแล้วก็ มันมีฝนตกมาก่อนหน้าวัน2 วันนะครับตกแรงครับ ก็เลย หายไปแล้วครับ ตุกเบาๆทีแรกแวบแวบแวบหายไปแล้วครับผม โอ้โหย หมูเลี้ยวก็ มีเข้ามากินเลยนะครับผมถอดเลยครับตะกี้นี่ ตอนนี้โมง 45ครับท่านผู้ชม ยังไม่มีผลงานนะครับที่ไม้บึง มีเข้ามาตอดจุกจุกจิกจิกแค่นั้นนะครับผม ไหนครับผม อันกลาง โดนครับผม มาแล้วครับตัวแรกเต็มแรกของทริปนี้ โอ้โห เต็มปากครับผม เป็นปลาตะเพียนครับ โอ้โห เดี๋ยวจะหมดเวลานะครับ มีตัวมีแต้มแล้วครับ โอเคครับ ใช้ได้ครับ ก็โมง 50แล้วครับตอนนี้ก็ ปลากินสายอย่างที่บอกเลยนะครับผมแล้วก็ มันเป็นแผลด้วยครับตั้งแต่งวดที่แล้วที่ได้ไปแล้วนะครับ ไม่รู้มันจะแพ้ น้ำโคลนน้ำแดงหรือไม่นะครับ เกล็ดมันถึงจะ ออกเป็นแผลๆร่อนๆนะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบลงไปนะครับสำหรับ คลิปการตกปลาหน้าดินแล้วก็ชิงหลิวที่บึงนะครับหมายเดิมเรานี่ ก็ มีหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้ไม่ได้ปลาในวันนี้นะครับผม ก็ไม่เป็นอะไรครับ เดี๋ยววันหน้ามีโอกาสยังไงจะมา แก้ตัวให้ได้รับชมกันอีกนะครับผม อาจจะเอาเบ็ดปักมาปัก ตามข้างๆด้วยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าปลาชะโดหรือปลากายนะครับ มันดังครับผม ส่วนหน้าดินนั้น ก็ยังเข้ายากนะครับ ชิงหลิวก็ไม่เข้าเลย ก็มีมาวนๆมั่งนะครับ ก็ ไม่ได้โชว์ <laughs> พลังของเบ็ดเลยนะครับผม แล้วก็ ปลาก็เป็นโรคด้วยครับ ช่วงนี้ น้ำไหมน้ำแดงมัน ฝนมัน อากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละวัน ยังไงแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนถึงณเวลานี้นะครับผม ไปครับ วันนี้ขอตัวลาครับผม สวัสดีครับ